สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กันจะมาผัดหมี่ บ้านๆ ไม่ใส่เนื้อสัตว์อะไรเลยนะคะ ใส่แค่กะหล่ำเพิ่มสีสันด้วยแครอทค่ะ ก็มีวัตถุดิบ ไม่เยอะค่ะ มีนิดเดียว อันที่มีก็คือ น้ำมะขามเปียกหมี่ขาว กะหล่ำ แล้วก็ กระเทียมหั่น แล้วก็แครอทค่ะ จากนั้นเราก็จะตั้งกระทะ รอบนี้กันจะใช้น้ำมันหมูนะคะ เพิ่มความอร่อยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน แล้วก็พอน้ำมันเดือดเสร็จ เราก็จะเอาหอมแดงลงมาผัดค่ะ ผัดให้พอเหลืองนะคะ ยังไม่ต้องให้ถึงไหม้นะคะ พอจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ก็จะเป็นวิธีการปรุงรสแล้วนะคะ น้ำตาลทรายเสร็จกันก็จะใส่ มะขามเปียกลงไปเลยค่ะ ก็พอให้ น้ำตาลแตกนิดนึงค่ะ กันก็จะใส่น้ำเปล่าตามลงไปเลยนะคะ น้ำเปล่าก็ขึ้นอยู่ที่ปริมาณว่าเส้นหมี่เรามีเยอะมีน้อยค่ะ ก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำปลาค่ะ ประมาณ3อย่าง แล้วก็เพิ่มสีสันนิดนึงด้วย ซีอิ๊วดำค่ะ ปกติก็จะใส่ พริกป่นร่วมด้วยนะคะ แต่ว่ารอบนี้กันลืมกันจะใส่ประมาณท้ายๆคลิปนะคะ ก็ปรุงเสร็จแล้วเราก็ ปรุงให้รสชาติตามใจที่เราชอบเลยนะคะ ทุกคน รสชาติไม่มีตายตัวเนาะ ขึ้นอยู่ที่ความชอบของแต่ละคน จากนั้นกันก็จะใส่หมี่ขาวลงไปค่ะ ก็จะ ตามด้วยแครอทค่ะ เพิ่มสีสันและก็ความอร่อย ใครไม่ชอบไม่ต้องใช้นะคะ จากนั้นก็ตามด้วยกะหล่ำค่ะ ระหว่างนั้นกันก็จะผัดให้เนื้อ เส้นหมี่แล้วก็ผักเข้ากัน พอนิดนึง อันนี้หลังจากที่กันแจ้งว่ากันลืมใส่พริกป่นกันก็จะมาใส่ช่วงนี้ตามค่ะทุกคน ก็คนๆๆให้เข้ากัน แล้วก็จะคลุกๆๆให้น้องหมี่เข้ากัน แล้วก็จากนั้นเราก็จะพักให้น้องหมี่ ดูดน้ำ ผัดให้เข้าเส้น แล้วก็จะรอให้น้องหมี่สุก ก็จะเป็นบรรยากาศ นกบินไปบินมา อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน หมี่ก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ แอนก็จะผัดอีกสักแป๊บนึงค่ะ ให้หมี่แห้ง ก็ ถือว่าเป็นการ ทำผัดหมี่ง่ายๆ ต้นทุนก็ถูกค่ะ ใช้หมี่อยู่แค่ครึ่งถุงค่ะทุกคน ทุกคนดูสิ อร่อยมากเลยค่ะ จะออกรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึง ความเปรี้ยวก็จะมาจากน้ำมะขามเปียกค่ะ เมนูนี้ทำได้ง่ายๆค่ะทุกคน ต้นทุนถูกด้วยค่ะ